สวัสดีค่ะท่านผู้ลงทุนทุกท่านบลจทาริสขอนำเสนอกองทุนเปิดทาริสมิดส,สมอลแคปหุ้นทุนเพื่อการเลี้ยงชีพเราจะพาทุกท่านคว้าโอกาสการลงทุนในหุ้นไทยตอนรับการเปิดประเทศเพร้าะวางแผนการลงทุนระยะยาวเพื่อวัยเกษียณค่ะ ปี2022คาดว่าจะเป็นปีที่ดีของการลงทุนในตลาดหุ้นเนื่องจากเศรษฐกิจไทยกำลังฟื้นตัวสภาพคล่องในระบบการเงินยังมีอยู่สูงและดอกเบี้ยยังอยู่ในระดับต่ำยังมีโอกาสที่เงินลงทุนของนักลงทุนไหลเข้าตลาดหุ้นมากขึ้นผลประกอบการของบริษัทในตลาดมีแนวโน้มฟื้นตัวและอาจจะดีกว่าที่คาดค่ะเศรษฐกิจไทยในปี2021 ยังถูกกดดันจากการระบาดของโควิด1 i d รอบใหม่ทำให้ฟื้นตัวได้น้อยอย่างไรก็ตามเศรษฐกิจยังมีแนวโน้มฟื้นตัวจากภาคการส่งออกและน่าจะฟื้นตัวดียิ่งขึ้นในปี2022จากฐานที่ต่ำ และกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่คึกคักขึข้นหลังจากปัญหาโควิด1 i d 1 9คลี่คลายลงอัตราดอกเบีย้ยยังอยู่ในระดับต่ำมากและมีแนวโน้มจะอยู่ในระดับต่ำอีกนานซึ่งเป็นตัวผลักดันให้ valuation ของหุ้นสูงขึ้นและนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้จะเข้ามาลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงมากขึ้นค่ะความเคลื่อนไหวของเซต Inde x ค่อนข้างมีทิศทางเดียวกับแรงซื้อขายของนักลงทุนต่างชาติหากทิศทางซื้อขายชัดเจนและต่อเนื่องและหากมีเงินลงทุนของนักลงทุนต่างชาติไหลเข้ามามากตลาดหุ้นจะให้ผลตอบแทนการลงทุนที่ดีในขณะที่เงินลงทุนของนักลงทุนต่างชาติได้ขายหุ้นไทยออกไปมากแล้วในช่วง4ปีที่ผ่านมาค่ะ แนวโน้มผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนกำลังฟื้นตัวจากสถานการณ์โควิด -19 โดยบริษัทขนาดกลางและขนาดเล็กมีแนวโน้มจะเติบโตดีกว่าบริษัทขนาดใหญ่ค่ะอัตราดอกเบีย้ยที่ลดลงเป็นปัจจัยที่ทำให้ valuation ของตลาดเพิ่มสูงขึ้นและในปีที่ EPS growth ของตลาดมากกว่า10%ตลาดหุ้นมักจะให้ผลตอบแทนการลงทุนเป็นบวก เราคาดว่าหลังการประกาศงบไตรามาสที่3นี้เซตอินเด็กซ์จะมีแนวโน้มแหว่งตัวขึ้นตามความคาดหวังการฟื้นตัวของเศรษฐกิจหลังโควิด1 i d 1 9โดยในปี2022คาดว่าเซตอินเด็กซ์จะแหว่งตัวในช่วง1,563ถึง1,907จุดหรือ PE 17ถึง20.74เท่าค่ะการประเมินระดับเซตอินเด็กซ์ด้วยวิธี earning yield gap คาดว่าเซตอินเด็กจะแว่งตัวอยู่ในช่วง1,567ถึง1 9 0 4จุดค่ะครับก็คือจริงบอจทาริสเนี่ยตั้งขึ้นมาจากผู้ก่อตั้งจริงจงก็4ท่าน4ท่านนี้ก็คือเป็นคนที่อยู่ในวงการบริหารจัดการลงทุนเนี่ยมานานนะครับก็จะมีเรื่องต้นก็มีคุณโชติกาม,มีมีผมชัดรพีมีคุณประภาส แล้วก็มีคุณอารียดีซึ่งจริงๆแล้ว4คนนี้ก็คืออยู่ในวงการบลรจมาตลอดนะครับแเราจริงๆแล้ว 4, 4ีคนนี้ก็ถือว่าเรารักในอาชีพที่เราทำแล้วก็อยากจะทําในสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นประโยชน์ให้กับลูกค้าเรานะครับก็เลยมารเริ่มตั้งบลจนี้กัน จากการรวมตัวกันของนักการเงินชั้นนำระดับประเทศสู่ทีมบริหารที่มีความเชี่ยวชาญในด้านการเงินการลงทุนบริษัทยังมีกระบวนการบริหารการลงทุนที่เข้มข้นกระบวนการคัดเลือกหลักทรัพย์ที่ครอบคลุมและเข้าถึงแหล่งการประกอบธุรกิจโดยการลงพื้นที่จริงอันนั้นก็จะเป็นหน้าที่ของผู้จัดการกองทุนละตัวของเอง ที่จะต้องเข้าไปเยี่ยมชมกิจการเข้าไปพูดคุยกับผู้บริหารว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้างในแง่ของธุรกิจที่เขาอยู่นะครับการแข่งขันเป็นอย่างไรซึ่งเราก็เอาข้อมูลพวกนี้นะครับเุณเพรมามาประเมินมาตกผลึกมาย่อยนะครับแล้วก็เอามาจัดทําเป็นตัวเลขทางด้านการเงินนะครับวิเคราะห์ต่างๆว่าธุรกิจเหล่านี้เนี่ยในอนาคตระยะสั้นกลางยาวนะครับยังสามารถที่จะเจริญเติบโตได้ดีหรือไม่ นอกจากทีมผู้บริหารที่เชี่ยวชาญด้านการเงินการลงทุนและกระบวนการทำงานของผู้จัดการกองทุนที่เจาะลึกเข้มข้นแล้วบลวจทาลิสยังมีกองทุนที่สร้างผลการดำเนินงานที่โดดเด่นในช่วงที่ผ่านมาค่ะคือกองทุนเปิดทาลิสมิดสมอลแคปหุ้นทุนเป็นกองทุนที่มีนโยบายการลงทุนในหุ้นกลุ่มมิดสมอลแคปค่ะกองทุนนี้ได้รับการจัดอันดับ5ดาวจากผลการดำเนินงาน3ปีโดย Morning Star ข้อมูลณนะวันที่5พฤศจิกายน2564ค่ะผลการดําเนินงานในอดีตผลการเปรียบเทียบผลการดําเนินงานที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ในตลาดทุนมีได้เป็นสิ่งยืนยันถึงผลการดําเนินงานในอนาคตบริษัทขนาดกลางและเล็กหลายแห่งมีการปรับตัวในช่วงโควิด -19 ได้ดีและรวดเร็วกว่าบริษัทขนาดใหญ่ ทำให้มีการฟื้นตัวของผลประกอบการที่ดีกว่ามีโอกาสสร้างผลตอบแทนการลงทุนที่สูงกว่าบริษัทที่มีการบริหารจัดการที่ดีมีโอกาสเพิ่มส่วนแบ่งตลาดจากคู่แข่งโดยเฉพาะในช่วงที่ภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวทําให้มีโอกาสเติบโตได้มากกว่าอุตสาหกรรมโดยเฉลี่ยบริษัทที่มีฐานะการเงินดีและมีการบริหารจัดการที่ดีมีโอกาสเติบโตจากการควบรวมและเข้าซื้อกิจการ ซึ่งรายได้จากส่วนนี้จะช่วยเพิ่มการเติบโตให้แก่บริษัทได้มากกว่าบริษัทขนาดใหญ่ที่มีฐานธุรกิจเดิมที่ใหญ่มากอยู่แล้วค่ะผู้จัดการกองทุนใช้กลยุทธส์สร้างผลตอบแทนที่ดีในระยะยาวมีการติดตามวิเคราะห์หุ้นเชิงลึกและเน้นลงทุนในหุ้นขนาดกลางและขนาดเล็กที่มีผู้บริหาร มีวิสัยทัศน์ในการบริหารกิจการที่ดีและมีแนวโน้มผลประกอบการเติบโตกองทุนมีการกระจายการลงทุนในหลากหลายอุตสาหการรมเพื่อลดความผ,ลผ,ลผลันผวนกองทุนขนาดเล็กมีความยืดหยุ่นและคล่องตัว ส่งผลให้มีการบริหารจัดการได้เป็นอย่างดีรวมทั้งสามารถเลือกหุ้นขนาดกลางและเล็กที่ให้ผลตอบแทนที่ดีได้เน้นการลงทุนด้วยวิธี stock selection โดยเลือกลงทุนในหุ้นขนาดกลางและเล็กหรือหุ้นนอกเซ็ก0ค่ะกองทุนมีนโยบายลงทุนในตราสารทุนของบริษัทขนาดกลางและขนาดเล็กที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและหรือตลาดหลักทรัพย์ mai ที่มีปัจจัยพื้นฐานดีและมีแนวโน้มการเจริญเติบโตทางธุรกิจโดยเป็นไปในลักษณะที่ส่งผลให้กองทุนมี n น t Exposure ในตราสารทุนโดยเฉลี่ยในรอบปีบัญชีไม่น้อยกว่าร้อยละ80ของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุนกองทุนนี้เป็นกองทุนรวมตราสารแห่งทุนระดับความเสี่ยง6ค่าอายุโครงการไม่กำหนดดัชนีชี้วัดดัชนีผลตอบแทนรวม S อินเด็กกองทุนนี้ไม่มีนโยบายจ่ายเงินปันผลค่ะท่านสามารถซื้อขายได้ทุกวันทําการตั้งแต่เวลา8นาฬิกา30นาทีถึง15นาฬิกา30นาทีมูลค่าขั้นต่ำของการซื้อครั้งแรกและครั้งถัดไป1,000บาทระยะเวลาการรับเงินค่าขายคืน t บวก3 ค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากกองทุน2.2465%ต่อปีของ NAV ค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากผู้ถือหน่วยปัจจุบันยกเว้นโดยจะเรียกเก็บเฉพาะการสับเปลี่ยนออกไปยังกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพภายใต้การจัดการของบรจออื่นโดยเรียกเก็บจริง200บาทต่อรายการปัจจัยเสี่ยงที่สําคัญที่มีผลกระทบต่อกองทุนความเสี่ยงตลาดความเสี่ยงธุรกิจ ความเสี่ยงจากสภาพคล่องผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนความเสี่ยงข้อมูลเกี่ยวกับสิทธิทประโยชน์ทางภาษีที่ระบุไว้ในคู่มือการลงทุนในกองทุนรวมก่อนตัดสินใจลงทุนค่ะกองทุนเปิดทาลิสมิดสมอลแคบหุ้นทุนเพื่อการเลี้ยงชีพมีกำหนดเปิดเสนอขายครั้งแรกระหว่างวันที่22-29พฤศจิกายน2564ค่ะ โปโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าที่ลงทุนในกองทุนประเภท RMF และ s s f ของบรจอาทาิลิสระหว่างวันที่4มกราคม2,564ถึง31มกราคม2,565ยอดเงินลงทุนทุกๆุก0 0 0บาทท่านจะได้รับหน่วยลงทุนกองทุนเปิดทาริสลาดเงินมูนลค่า50บาทค่ะผู้ลงทุนสามารถเปิดบัญชีกองทุนรวมออนไลน์ผ่าน e account opening บนเว็บไซต์บรจจาติลิสหรือผู้สนับสนุนการขายและรับซื้อคืนหน่วยลงทุนทั้ง22แห่ง ั้งนี้ท่านสามารถสอบถามรายละเอียดและขอข้อมูลกองทุนเพิ่มเติมได้ที่บลจทาลิสโทร02-015-0222หรือ w w w t a l l s a m c o t h ค่ะสำหรับวันนี้ขอพระคุณและสวัสดีค่ะ